สวัสดีค่ะ พบกับซีอีกแล้วนะคะในซีมิน Channel ค่ะ วันนี้นะคะซีจะมารีวิวสกินแคร์นะคะ ช่วงนี้นะคะทุกคนจะออกไปไหนก็ต้องใส่แมสกันใช่ไหมคะ แล้วการที่เราใส่แมสเป็นเวลานานนะคะ ทุกคนจะบอกว่าหลายคนก็จะมีอาการแบบว่าคันยุบยิบหรือว่าเป็นสิวหรือว่าจะแพ้แมสกันใช่ไหมคะ วันนี้นะคะซีก็จะมารีวิวสกินแคร์นะคะที่ซีใช้แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วหน้าดีขึ้นนะคะและนี่นะคะก็คือ 3 ตัวนะคะที่ซีจะมารีวิวในวันนี้นะคะ จะเป็นแบรนด์ MAAI นะคะ ซึ่งแบรนด์ MAAI นี้นะคะจะเป็นแบรนด์ที่ใช้ส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เลยจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ แล้วก็จะบอกว่าใช้แล้วชอบมากนะคะทุกคน ก็เดี๋ยวซีจะมารีวิวให้ฟังทั้ง 3 ตัวเลยเนาะ อันนี้นะคะ2อันแรกที่ซีจะมารีวิวนะคะ คือเซรั่มนะคะทุกคน นี่มันจะมีเป็นสูตร acne แล้วก็เป็นสูตร whitening นะคะ และนี่นะคะก็คือตัวแรกเลยนะคะ ก็คือ MAAI Anti Acne Skin Renewal System นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องสิวเป็นหลักนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะจะมี BHA นะคะที่จะคอยช่วยผลัดเซลล์ผิวช่วยเรื่องสิวนะคะ ซึ่ง BHA นี้นะคะก็จะสกัดมาจาก flower acid นะคะ มาจาก 4 ชนิดด้วยกันนะคะ ซึ่งสารสกัดจากดอกไม้ 4 ชนิดอันนี้นะคะ ก็คือจะมีคุณสมบัติหลายอย่างมากนะคะ จะช่วยเรื่องลดจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ช่วยลดต้นตอของการเกิดสิวด้วยนะคะ ก็คือพวกไขมันอุดตันในรูขุมขนนะคะ หรือว่าจะช่วยเรื่องการยับยั้งแบคทีเรียที่ทำให้เกิดสิวด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะให้ความชุ่มชื่นด้วยนะคะ ก็จะมีออร์แกนิกอะโลเวล่าโซเดียมไฮยาลูโรเนตด้วยนะคะ เพื่อมาเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวค่ะ ซึ่งวิธีใช้นะคะก็คือง่ายมากๆนะคะ เพียงแค่เราหยดเซรั่มอันนี้นะคะ ลงไปในสำลีประมาณ 10-15 หยดนะคะ แล้วก็เอามาเช็ดนะคะ คือทุกคนตอนแรกนึกว่าแบบ มันอาจจะแห้งหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย แต่คือหน้าชุ่มชื่นมากนะคะทุกคน และเซรั่มสูตรที่2นะคะ ก็คืออันนี้เลยนะคะ MAAI Ultimate Whitening Skin Renewal System นะคะ ตัวนี้นะคะจะช่วยเรื่องความขาวกระจ่างใสนะคะ ปรับสีผิวให้มีความเรียบเนียนเสมอเท่ากันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะจะมีสารสกัดธรรมชาติจากเมลาซิโลนะคะ แล้วก็มีวิตามินซีนะคะ แล้วก็วิตามิน B3 ด้วยนะ แล้วก็จะมี Whitening Complex นะคะ ที่จะทำให้หน้าเรามีความกระจ่างใสมากขึ้น อีกทั้งยังมี HA นะคะ ที่จะมาช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวนะคะ ให้หน้ามีความกระจ่างใสขึ้นนะคะ ซึ่ง HA นี้นะคะก็มาจากพวกดอกไม้ 4 ชนิดเลยนะ ซึ่งทุกคนซีก็ใช้ 2 สูตรนี้สลับกันนะคะ คือวันไหนรู้สึกว่าเอ้ยสิวขึ้นอะไรเงี้ย ก็จะใช้ตัว acne นะคะ แล้วต่อไปนะคะ เราก็ไปดูตัวสุดท้ายกันเลยนะ คือจะบอกว่าตัวนี้นะคะซีชอบมากนะคะ ทุกคนก็ไปดูกันว่ามันคืออะไรนะคะ โอเคค่ะทุกคน อันนี้คือตัวที่ 3 นะคะ ที่ซีบอกว่าซีชอบมากๆนะคะ ก็คืออันนี้เลย MAAI Ultimate Water Oil นะคะทุกคน จะบอกว่าอันนี้ซีชอบมากนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น Oil in Water นะคะทุกคน จะบอกว่ามันดีมากทุกคน คือหลายๆคนคิดว่าเฮ้ยมันเป็น oil มันจะต้องหนักหน้าหรือว่าเหนียวหน้ามากแน่ๆนะคะ จะบอกเลยว่าตัวนี้นะคะไม่มีความเหนียวหน้าไม่มีความเหนียวหนะไม่มีความมันเลยนะคะทุกคน ซึ่งซีนะคะปกติซีเป็นคนที่มีผิวผสมนะคะ ออกไปทางมันนิดนึงนะ คือใช้แล้วตัวนี้นะคะ แบบไม่มีความมันเยิ้มเลย แล้วก็ซึมซาบเข้าไปในผิวได้เร็วมากทุกคน ซีใช้ตัวนี้นะคะ แล้วซีประทับใจมากทุกคน เหมือนซีแบบว่ากินน้ำวันละ3 ลิตรแบบมีผิวที่สุขภาพดีอิ่มฟูนะคะ ตัวนี้ชอบมากๆเลย มันจะมีช่วงหนึ่งที่ซีแบบหน้าแย่มากทุกคน คือจับไปแล้วคือหน้าแบบขรุขระแบบไม่เรียบเนียนนะคะ แล้วซีก็เลยแบบมาลองใช้เซตเนี้ยกับตัวเนี้ย จะบอกว่าหน้าซีเนียนขึ้นเยอะมากทุกคนกลับมาปกติเหมือนเดิมเลยอะคือดีมากๆทุกคนอยากแนะนำ แล้วตัวนี้นะคะก็คือเป็น oil ใช่ไหมซึ่งในนี้นะคะจะมี oil ทั้งหมด 4 ชนิดนะคะแล้วก็จะมีส่วนผสมจากธรรมชาติมากกว่า 20 ชนิดด้วยอยู่ในนี้นะคะทุกคือซีใช้แล้วรู้สึกว่าดีมากนะคะทุกคนตัวนี้ไม่มีสารสกัดเยอะมากนะคะ ก็จะมีพวกสารสกัดจากมหาดปอสาแล้วก็ชะเอมเทศนะคะ ที่จะคอยช่วยลดริ้วรอยต่างๆ แล้วก็มีสารสกัดจากผักขลาดหัวแหวนนะคะ ที่จะช่วยป้องกันเรื่องมลภาวะต่างๆเนาะแล้วก็ทำให้หน้าเรามีความอิ่มฟูมากขึ้น อีกทั้งยังจะแบบช่วยเรื่องการผลัดเซลล์ผิวอ่อนๆด้วยนะคะ เพราะว่าอันนี้นะคะมีสารสกัดจากทับทิมหมักด้วยนะทุกคนก็คือ จะมีความแบบผลัดผิวให้มีความแบบกระจ่างใสขึ้นนะ จะบอกว่า ดีมากไม่รู้พูดรอบที่เท่าไหร่แล้วนะคะอันนี้ซีใช้จริงๆนะดีมากมากๆมากๆมากๆก็คือถ้าเกิดคิดว่าหมดแล้วซ้ำต่อแน่นอนนะคะ คือแบบมัน feel good อะมันใช้ดีแล้วแบบ ใช้แล้วมันไม่หนักหน้าแล้วให้ความชุ่มชื่นดีมากทุกคน เยี่ยมนะคะ และนี่นะคะก็จะคือ before after นะคะที่ซีใช้ผลิตภัณฑ์ของไม้นะคะทุกคน คือแบบ เห็นได้เลยว่าหน้าดีขึ้นมากทุกคนแบบความผดผื่นความอิ่มฟูของหน้ามันเห็นได้ชัดเลยนะคะตอนนี้นะคะทุกคนจะบอกว่า ชอบมากๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากสั่งซื้อตามหรือว่าอยากศึกษาก่อนก็ได้นะคะ ก็ไปดูในลิงก์นี้ได้เลยนะคะทุกคนนี่ สำหรับวันนี้นะคะซีขอจบ Review เพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากให้ซีทำ Review อะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้เลยนะคะเฮ้ลิ้นพันพูดไวไปนิดนึงนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะซีไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ซีด้วยนะ
The one to show me if we're together. It don't matter if it rains.